สวัสดีครับลุงเขียววิธีสางครับผม วันนี้ก็พากันมากับลุงฝน
ครับครับผม
มาเลาะทงเลาะทา สิพาไปใส่เบ็ดไปพี่น้องเบิ่งขั้นเบ็ดนี่ เหงี่ยวเข้ากับเป็นเหงี่ยไปเขียงแล้วลุงฝนเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็นั่งกำลังสิพากันไปครับผมเนี่ย ก็สิไปจุดหมายของเฮา รถก็ยอกแน่พี่น้องเอ้ย แอวก็เจ็บเพราะแอวเรารถยอกกูเนี่ย
ทางบ่ได้ลาดยาง
ทางบริลาดยางพะนะ เป็นหลุมเป็นบ่อ
ทาง ตรงไหนตรงหน้าเนาะ
กับเบิ่งแตะขั้นเบ็ดเฮาก็พอแล้วพี่น้องเอ้ยขั้นเบ็ดนี่ ยาวอาดลาด เอา กล่องบ่นิ่งก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวนี้กำลังไป เบิ่งเนี่ยผมมองเกี่ยวเขาว่าโอ้ไปทางไหนเนาะพี่น้องโอ้ยมาเสิร์ชไปคือจะหมกปินเลยเนาะ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ผู้ขับรถไหมโอ้ ตาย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 แอลพี่น้องเอ้ย เอา ไปพี่น้องไปเบิ่งเลยมองนี่ก็ใกล้สิพ่อเกี่ยวแล้วลุงฝนเนาะ
เลี้ยวแค่ผมแม่
เรื่องในเขาแม่ก็สิพ่อเกี่ยวพี่น้องตัวนี้
เข้าได้
ทางนี้เขาเจ้าก็เกี่ยวแล้ว โมนี่ก็กำลังโมนี่ก็เกี่ยวออกไปแล้วแต่คนแล้วไปเขาน้ำปังว่าถอกไม่แล้ว โอ้ก็ควายในลูกฝนเอ้ย
เอาไว้เลี้ยว
โอ้ยตายควายตาย ไปแล้วพี่น้อง
เลี้ยวตาด้วยนะ
เบิ่งนะ ไป ไป เบิ่งน้ำกันสิไปใส่หมองจังไรพี่น้องเอ้ย ตัวเนี่ยยอกทางไปพ่อแห้งแล้ว ปลาเขาปลาแห้งพี่น้อง จอดใส่บัวบานนี่ท่านพ่อมองจอดอยู่พี่น้องเอ้ยเอาไป ไป
โอ้ของเนี่ย
เอา เอา โอ้ยสุดสวิงวิ่งจริงเลยพี่น้องเอาโอ้ โห โดดทีเดียวเก็บไปหมดเลยพี่น้องเอ้ย เอา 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 จอดเราติ
เดี๋ยวแล้ว
สั่งจอดแทะ แม่เต้นทีเดียวทั้งแอวทั้งหยังไปพี่น้องไปน้ำกันมัดทุกหมองเลย
โอ้ โอ้บรรยากาศที่หาแค่นี้
เบิ่งกะเบิ่งบรรยากาศก็ร่มหนาววีวีพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็
เอาแล้วหน้าหนาวแล้วครับ
เขาหน้าหนาวเราเบิ่งอากาศเนาะลุงฝนมื้อนี้เว้นแต่เว้นจากเทียเนาะ
บัว
เบิ่งใน โอ้ติดตามพี่น้องรอไปใส่น้ำกัน ตามครับผมติดตาม นี่ครับผม หลังจากลุงเขียวมาบังครับลุงฝน มันนี่ก็มองใส่แล้วลุงฝนเนาะ อันนี้เป็นหลังแรกครับพี่น้อง เบิ่งในพี่น้องเอ้ยขั้นเบ็ดเฮา เงียกับเงียไปเข็ง นี่ พี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งผลรอยแดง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 พี่น้องหาวเป็นตะไนคือหาวคักแต่ลุงฝน
ว้ายว้าย
เนาะ เบิ่งใน หาวดีปะครั้งนี้พี่น้อง เฮ้ย เอาแทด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 
ปลาใหญ่ได้ยินเว้ย คือหาวแท้ตัวนี้ว่าดิ
เป็นเฝ้าขาบกับก็น่าวะติ
แม่น
พุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะ
สูงบ่สูงหรอกเว้ย
บ่สูงบ่สูงพอดีนี่ล่ะพอดีส่ำนี่ล่ะมันจังดีดดี
ร้อย
มันบ่มาฮอดพี่ดอกเสียมันเจงอยู่เบิ่งพี่น้อง เบิ่งจะๆเลยนี่ พี่น้องโอ้ย ไฟแดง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  เลยหนึ่งหลังแล้ว กับนกก็ยับไปแล้ว
นะปลาบ่อน
เจ้ โอ้เนี่ยบอนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวปลาอยู่นี่
โอ้ยคือหูจักว่าหมอง มันหกปานนี้สิเข้ามาบ่ล่ะมันสิบ่ย้านงูอันเหลี่ยมออดติ นี่พี่น้อง เอา ไม่อีหยังอายุหันมันสิบ่ตำตะขาตะของเรียน ไม่ต้น นั่นน่ะถอดขึ้นได้ไปยังไงน่ะ
เฮ็ดดีๆ
ขันมาบ่ได้ถือมีดถือเกี่ยวมานำนี่รับรองว่าดิ ดึงจัวมือ โค้งพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
ขาดบ่ได้ครับ ไปใส่มาใส่ต้องถือไป หากิน
นี่ครับใส่ไม้เลยพี่น้อง ก็มาใส่ทางหวยขาข้างคือเก่าเนาะลุงฝนเนาะ
ครับผม
เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศน้ำตัวนี้กัน อยู่แม่น้ำซีเขาเจ้าบ่สูบบ่นี่ก็สินั่นอยู่พี่น้องนี่ เพิ่นผู้เพิ่นกลางดังทางเพิ่นก็กลาง
เดี๋ยวมันได้สิรู้ลงมาน้ำสิ
เบิ่ง อากาศก็อึมครึมจังซี่แหละพี่น้องมันพอมันหนาวแล้วมันเข้าหน้าหนาวแล้วนี่
เข้าแล้วครับผม
เริ่มหนาวแล้ว
หนาวใส่ออกพรรษาสิ ว่ากันหลายมื้อแล้วเด้อากาศเย็นนั่น
มันสิใส่ แต่มันลอยกระทงมื้อใดมันก็สิหนาวใส่ลอยกระทงลอยกระทงมันเคยหนาวเด้ มันเคยหนาวใส่ลอยกระทงเด้ มันก็ต้องหนาววันเถาะ
หาคู่ร้อยบ่มีแล้วลอยกระทงก็ดิ
ว่ายหาเอาตัว ก็บอกว่าใครสิลอยกระทงกับลุงฝนมาเด้อพี่น้องเอ้ย เออ ตอนนี้โสดนะจ๊ะ
โสดหรือโฉด
นี่ครับผม โอ้ปล่อยลงไปนี่พุ่นน่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ยมาหาวซ้ำ เนอะพุ่นน่ะพุ่นน่ะลงเพิ่นไปพุ่นน่ะ หาวคักหาวแน่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวก็รู้
พุ่นน่ะพอดีพอดี เพียน้ำบกวะเนี่ย เพียกหน่อย พอเขาเจ้าสูบน้ำอยู่บ่เศร้า สูบน้ำออกลงซี่ พี่น้อง ก็ เบิ่งไปเรื่อยใส่ไปเรื่อยก็เนาะลุงฝนเนาะ
ครับผม
นี่ครับผม ใส่ไปเรื่อยกันพี่น้อง ก็รอเบิ่งเล็กน้อย นี่เบ็ดเฮายังเหลือหลายอยู่ นี่ครับผม หลังจากนั้นใส่เบ็ดกับลุงฝน ใส่กับว่าท่านแล้วอยู่พี่น้องเอ้ยตอนนั้นเป็นน้ำคึม มาบัดนี้ตกพี่น้อง ทั้งแน่ทั้งตกทั้งลมบัดนี้เขามาอยู่เถียงหน้าแล้วใส่บ่แล้วเบ็ดอ่ะ เหลืออยู่5-6หลังนี่พี่น้อง เนี่ย ลุงเขียวกับเขามาพี่ก่อน พวกนี้พี่น้องตกอีหลีครับผม ตกแห้งสมัย มีอะไรบ่บูกับลุงฝนน่ะ พวกนี้พี่น้องเอ้ยฝนตกค่ำใส่เบ็ดท่านแล้วอยู่ ถึงบรรยากาศอึมครึมอยู่พี่น้องพุ่นน่ะ ตกผลวันพายุเขาแต่เป็นแม่นคักซะ หมูไทยว่าพายุสิเขากับแม่นอีหลีพี่น้อง หมูนี่แม่นอยู่นี่ มาพี่น้องมา เล่นฝนหนาวหนาวน้ำกันเนี่ย ลุงว่าต่อไปนี่ลุงเขียวว่าต่อไปนี่หนาวบักคักล่ะพี่น้องเนี่ย หาซ้ำนี่ก็ยังหนาวซ้ำลงแล้วข้างกับไตดังกัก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 อยู่พี่น้อง ครับผม กะใส่เบ็ดมาทันแล้วอยู่พี่น้องเงียไปเข็งเหลืออยู่6หลัง กะรอถ้าไปย้ำกันนะพี่น้อง ว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะ กะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงเขียววิถีอีสานนะพี่น้องเด้อ กะ รอถ้าไปรอรอบยามกันพี่น้องวันนี้ฝนตกแห้ง ย่าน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  ติดตามครับติดตาม นี่ครับผม หลังจากไปใส่เบ็ดเนี่ยไปเข็งกับลุงฝนหมู่บ้าน ยามมื้อแลง ไปลุงเขียวกับมาว่าท่านลุงฝนไปยามมาแล้วนี่พี่น้อง ก็ได้ทึ่งตัวตายตัวเป็น ก็ได้มาหลายแต้มอยู่ ลุงฝนยามมาแล้วพี่น้องนี่กับหมูตัวนี่แหละครับ 3-4 แต้ม ก็ได้มา ไปนี่ก็ไปคั่วตากแห้งคือสิโอ้หมอเหม็นๆนี่ตายๆนี่จังแซ่บเด้พี่น้องโอ้ใส่ผัก หลายๆหอมหินๆเนี่ยเปียๆ ก็ได้มาตัวนี้ก็บ่ตายครับผมเนี่ย อันนี้ก็ตาย นี่ครับผม ติดตามพี่น้องลุงเขียวสิพาเฮ็ดหยังหาหยังให้พี่น้องเบิ่ง หยังให้พี่น้องชมเนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ลุงเขียววิถีอีสานก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับผม